38 เรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกหลัง Covid 19 อยากให้ทุกท่านอยู่รอดูโลกนี้ให้ถึงอีก 10 ปีเป็นอย่างน้อยให้ได้ และณตอนนี้มีลูกมีหลานก็จะแนะนำให้เรียนคอมดนตรี บัญชีกีฬาไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์เพราะอะไรหรือ ลองฟังบทความต่อไปนี้ครับ พยากรณ์ล่วงหน้าจาก 3-10 ปี 1. อู่ซ่อมรถจะหายไป 2. เครื่องยนต์ 20,000 ชิ้นจะถูกแทนที่ด้วยมอเตอร์ 20 ชิ้น การซ่อมเปลี่ยนใช้เวลา 10 นาทีเสร็จ 3. มอเตอร์ที่เสียจะถูกรวบรวมมาที่ Regional Repair Shop ใช้ robot ซ่อม 4. เวลาเปลี่ยนมอเตอร์รถไฟฟ้า ขับเข้าศูนย์บริการแล้วนั่งกินกาแฟแก้วเดียว ก็ได้มอเตอร์ใหม่เรียบร้อย 5. ปั๊มน้ำมันจะค่อยทยอยปิดตัวลง 6. ตามหัวมุมถนนใหญ่จะมี Electric Recharging Station เป็นมิเตอร์ไฟฟ้าเก็บตังค์ 7. บริษัทผลิตรถจะรวมตัวกันสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ 8. เหมืองถ่านหินและบริษัทค้าน้ำมันจะทยอยเล็กลง 9. บ้านเรือนจะผลิตไฟฟ้าใช้เอง ไฟฟ้าที่เกินจะขายให้grid store เพื่อขายให้โรงงานที่ใช้ไฟฟ้ามากๆ เช่นเทสซารูฟ 10. เด็กที่เกิดใหม่จะได้เห็นรถเครื่องยนต์ในพิพิธภัณฑ์ 11. ในปี 1998 โกดักมี 170,000 คน ขายรูปกระดาษ 85%ของทั่วโลก เพียงไม่กี่ปีถัดจากนั้นต้องล้มละลายและปิดตัวลงณปัจจุบัน 12. สิ่งที่เกิดกับโกดักและโพลารอยด์จะเกิดกับหลายอุตสาหกรรมใน 5-10 ปีข้างหน้า ซึ่งไม่มีใครคาดคิด 13. หลังปี 1998 เพียง 3 ปีเท่านั้น ดิจิตอลก็มาแทนฟิล์มถ่ายรูป มือถือก็มาแทนกล้องถ่ายรูป 14. ปี 1975 เริ่มประดิษฐ์กล้องดิจิตอล ความสามารถถ่ายได้เพียง 10,000 พิกเซล มีข้อติมากมายแต่ก็ได้แก้ไข พัฒนาจนมาแทนที่กล้องเดิมได้หมดเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น 15. ปัจจุบันนี้ Artificial Intelligence จะถูกนำไปประยุกต์ใช้กับงานด้านสุขภาพ ระบบอัตโนมัติรถยนต์ไฟฟ้า การศึกษารูปสามมิติ การเกษตรและงานอื่น ๆ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเร็วกว่าอดีตมาก 16. จะเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหญ่ นับเป็นครั้งที่ 4 ของชาวโลก 17.software ใหม่ๆ จะมาแทนที่ของเดิมๆในทุกอุตสาหกรรมใน 5-10 ปีข้างหน้านี้ 18. เช่นซอฟต์แวร์ชื่อ Uber ไม่มีรถของตัวเองสักคัน แต่เป็นบริษัทแท็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ 19. Airbnb ก็เป็นโรงแรมที่มากที่สุดในโลกขณะนี้ ทั้งๆที่ไม่มีโรงแรมของตัวเอง ลองถามฮิลตันดูก็ได้ 20. AI จะทำให้เข้าใจเรื่องราวได้รวดเร็วยกกำลังสอง exponentially ปีนี้คอมพิวเตอร์ได้เป็น The Best Go Player in the World เท่ากับ 10 ปี เร็วกว่าที่พยากรณ์กัน 21. ในสหรัฐ IBM's Watson เป็นซอฟต์แวร์ให้คำแนะนำปัญหาข้อ กฎหมายได้ภายในหน่วยวินาทีและถูกต้อง 90% ซึ่งนักกฎหมายทำได้เพียง 70% เฉลี่ยนักกฎหมายหนุ่มสาว 90% ตกงาน ผู้ที่กำลังเรียนขอให้เปลี่ยน อีก 10 ปีจะเหลือแต่specialist แท้เท่านั้น ประมาณ 10%ของนักกฎหมายปัจจุบัน 22 วัตสัน ได้ออกโปรแกรมตรวจหามะเร็ง ได้เร็วและแม่นยำกว่า nurse ถึง 4 เท่าตัว 23 Facebook ได้ออกโปรแกรมจำหน้าคน และนำไปใช้กันแล้วปี 2030 คาดว่าสมองกลของคอมพิวเตอร์จะเหนือกว่าสมองมนุษย์หลายเท่าแน่นอน 24 ปี 2018 รถยนต์ไร้คนขับได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ภายใน 2 ปีนี้อุตสาหกรรมยานยนต์จะเปลี่ยนมาก อีกไม่ถึง 10 ปีคุณไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ของตนเอง อยากไปไหนก็ใช้มือถือโทรเรียกรถ ก็จะมารับไปส่งไร้คนขับนั่งเฉยๆ 25 อีก 10 ปีข้างหน้า คุณไม่ต้องหาที่จอดรถไม่ต้องไปทำใบขับขี่ เพียงแค่จ่ายตามระยะทางที่คุณเรียกรถมาพาไป นั่งรถไปก็ทำงานพิมพ์นี้นั้นโน้นได้อีก 26 จำนวนรถยนต์จะลดลง 90-95% ที่จอดรถเหลือเฟือ ใช้ทำสวนสาธารณะเขียวเขียวงามตาได้อีกหลายแห่ง 27 ปัจจุบันคนตายจากอุบัติเหตุรถยนต์ปีละ 1.2 ล้านคน หรือเฉลี่ย 60,000 ไมล์ ต่อไปไร้คนขับ คาดว่าจะเกิดอุบัติเหตุตาย 6 ล้านไมล์ต่อคน 28 บริษัทผลิตรถยนต์สันดาปจะเจ๊งล้มหายไป บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเช่น เทสลา แอปเปิล กูเกิล ซึ่งทำ computer on wheel จะร่ำรวยมหาศาล 29 มาดูวอลโว ปี 2018 เลิกผลิตรถที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียว เริ่มปี 2019 ผลิตเป็นรุ่นไฮบริดและรถใช้ไฟฟ้าเท่านั้น 30 2-3 ปีที่ผ่านมา วิศวกรจากบริษัทออดี้ โฟล์คสวาเกนต่างหวาดกลัวการเปิดตัวของบริษัทเทสลาที่ผลิตแต่รถไฟฟ้า 31 เมื่ออุบัติเหตุทางรถยนต์ลดน้อยลง อนาคตการประกันภัยทางรถยนต์ก็จะซบเซาลง 32 อสังหาริมทรัพย์จะเปลี่ยนแปลงไป ในเมื่อการติดต่อสื่อสารทำได้สะดวก การคมนาคมดีขึ้น คอนโดแออัดในเมือง ก็จะเปลี่ยนไปเป็นบ้านแนวราบในสถานที่แวดล้อมสวยธรรมชาติ 33 ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าจะถูกใช้อย่างมาก ปี 2030 จะไม่มีเสียงดังรบกวน 34 ปี 2030 เมืองจะสะอาดอากาศบริสุทธิ์ดีกว่าปัจจุบันเยอะ 35 พลังไฟฟ้าจะถูกมากและสะอาด 36 Solar Production จะเพิ่มขึ้นอีกแบบยกกำลัง Exponentially 37 บริษัทที่ผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมัน fossil energy ขณะนี้พยายามแข่งกับ Home Solar Energy แต่สุดท้ายจะพ่ายแพ้เพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 38 Tricorder เครื่องมือตรวจวัดสายตาวิเคราะห์เลือด ลมหายใจ ว่าสุขภาพยังดีหรือไม่ โดยวิเคราะห์ 54 biomarker ว่าเป็นโรคอะไรหรือไม่ และปัจจุบันก็มีแอปบนมือถือมากมายที่ให้ข้อมูลสุขภาพ Welcome to Tomorrow เห็นว่ามีประโยชน์เลยเอามาฝาก ให้พวกเราได้เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกวันนี้ หลัง Covid 19